สวัสดีครับ มาพบกับผม Chatcharin Tech & Life นะครับ วันนี้ผมจะมา พูดคุยเกี่ยวกับ MCP หรือ Model Context Protocol นะครับ MCP คืออะไร MCP ถูกนำเสนอโดย Anthropic นะครับ ก็คือบริษัทที่เป็นเจ้าของ Claude นะครับ ที่เป็น AI จริงๆแล้ว Anthropic ก็เป็นอดีตพนักงานของ OpenAI ครับ ที่มา ออกมาทำบริษัท Anthropic อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ น่าจะมีความเชี่ยวชาญ โมเดล AI อยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้าที่จะมี MCP เนี่ย ยุคแรกก็คือเราติดต่อผ่าน LLM โมเดลเนี่ยผ่าน prompt ก็คือผ่านการแชท หลังจากนั้นก็อาจจะ สามารถที่จะ ใช้ผ่าน API นะครับ ก็อาจจะรับข้อมูลเป็น ภาพและเสียง ครับนี่ผมให้ดูตัวอย่างนะครับว่าเนี่ย การที่ AI เนี่ยพัฒนาไปจนถึง มี AI Agent Agent ก็อาจจะต้องติดต่อผ่าน API เพื่อจะติดต่อกับ service ต่างๆ เช่น Google Drive Facebook YouTube หรืออื่นๆที่ อาจจะเป็น File System อาจจะเป็น VS Code แต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมี การเชื่อมต่อหรือมาตรฐานเนี่ยที่มันแตกต่างกันออกไป ดังนั้นแล้ว Anthropic เนี่ย เขาก็เลยนำเสนอ การเชื่อมต่อที่เป็น มาตรฐานกลาง ก็ถ้าเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์เนี่ย ผมคิดว่ามันก็คือเหมือน มาตรฐาน USB เนี่ยแหละครับที่จะเอามาต่ออุปกรณ์ต่างๆเข้ากับคอมพิวเตอร์ แต่ทีนี้พอเป็น Agent หรือ AI การที่จะต่อกับ API แต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็ อาจจะลำบากหรือมีมาตรฐานที่แตกต่างกันก็ เลยเกิด MCP ขึ้นมา MCP ก็ คืออะไรก็ Protocol สำหรับการเชื่อมต่อ ที่มี MCP Server แล้วก็ MCP Client ใน เอกสารของ Anthropic เนี่ยเขา Open ไว้ก็คือเป็นทั้ง เขาทำเป็นเว็บเลยนะครับ ก็ เปิดสเปคนะครับ เนี่ยครับสเปคที่เป็นมาตรฐาน ก็ ติดต่อกันผ่าน JSON RPC นะครับ อันนี้ก็คือ รูปแบบของการเชื่อมต่อนะครับ ก็ จะมีส่วนที่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น Resource อาจจะเป็น Google Drive อาจจะเป็น Dropbox อะไรพวกนี้ครับ หรืออะไรอื่นๆที่เป็น service หรือเป็น web service อย่างเงี้ยครับ ก็ อาจจะมีแบบ ส่วนที่เป็นภายในเครื่องของเราเอง เช่นเนี่ยเป็นระบบไฟล์ Git Database แต่ละการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ ในการ ติดต่อกับ Resource อีกทีหนึ่ง ส่วนฝั่งที่เป็น host นี่ก็คือ ตัวโมเดลเนี่ยครับ หรือว่า agent ที่จะเชื่อม ผ่าน Client ถ้าผมเลยมาวาดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือ ฝั่งที่เป็น MCP Client เช่นอยู่ใน Claude IDE Tool อื่นๆเนี่ยก็จะต่อผ่าน MCP Client Client ก็จะต่อเข้ามาที่ MCP Server MCP Server ก็จะไปต่อเข้ากับ Resource อีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็คือผ่านเว็บ API ก็ MCP Server ก็ต่อผ่านอีกทีหนึ่ง จากรูปนี้นะครับ ผมเขียนใหม่เป็นแบบนี้ แล้วมีอะไรให้เราทำบ้างใช่ไหม ก็คือเขา Open Source ส่วนที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เนาะ แล้วก็ส่วนที่เป็นเราสามารถที่จะ build ไอ้เซิร์ฟเวอร์ MCP Server เนี่ย กับบริการของเราเอง เนี่ยครับ เขาก็จะมี นี่ไง ก็คือเขามีแนวทางในการ สร้าง เนี่ย MCP ของเรานะครับ For server for client for cross ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ วันนี้ผมจะเอาแค่ถึงตัวอย่างใช้ ง่ายแบบง่ายๆนะครับ จะได้จบเร็วครับ คือส่วนที่เป็น MCP Server ที่ Open Source อยู่เนี่ยครับ ก็มีเยอะเลยครับ Google Map Google Drive GitLab GitHub Git File System ดังๆครบหมด แล้วก็มี Third Party เยอะเลยครับ จะต่อกับอะไรก็น่าจะ แต่ทุกคนน่าจะทำออกมาหมดแล้วครับ แต่วันนี้เราจะไปลอง ง่ายๆก็คือเนี่ยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่แหละ อันนี้แหละ get time นี่แหละ ผมสมมติว่าเราจะใช้อันนี้แหละ ผมมาดูว่าผมจะใช้ผ่าน Python ผมอยากใช้ผ่าน Docker ล่ะ มีละ ถ้าใช้ผ่าน Python ใช้แบบนี้ อันนี้ก็อาจจะต้องเอาไปเซตเข้ากับอะไรนะ เนี่ยเขาบอก setting MCP เดี๋ยวผมจะลองกลับไปนะครับ ก่อนจะไปเรื่องนี้ก็ไปดูอะไรนะ Docker นะครับ จากที่มี MCP Server ต่างๆ แล้วเนี่ย Docker เนี่ยเขาก็เอามาทำเป็น Catalog นะครับ Toolkit ที่สามารถที่จะใช้เปิดใช้ผ่านตัว Docker Desktop ที่เป็นตัวเสียเงินนะครับ แต่แบบไม่เสียเงินนี่ผมก็เดี๋ยวผมจะไปลองทีนึงนะครับ เป็น MCP Server ที่ก็ตัวอย่างนะครับ เป็น Docker MCP Toolkit นะครับ ก็มีทั้งฝั่ง MCP Server แล้วก็ MCP Client นะครับ ก็สามารถที่จะมากดเปิดใช้งานได้เลยนะครับสำหรับDocker Desktop แบบเสียเงินนะครับ เนี่ยมันจะเป็น Business นะครับนี่ตัวอย่างการเชื่อม Client นะครับเนี่ยคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Docker ส่วนเดี๋ยวผมไปเปิด VS Code ก่อน Setting เปิดไอ้นี้ออกมา MCP Setting MCP อันนี้มันจะเป็นที่เขาใส่เป็น default ไว้นี่ก็คือ เป็นแบบที่เป็น Python นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นอะไรนะ Docker นะครับ MCP ก็น่าจะได้ Server MCP Server MCP ปึ๊บปึ๊บ เทียบหน่อยดิ อ๋อ MCP นี่มีนะเซิร์ฟเวอร์นี่มีละ time น่าจะเป็นตรง command นี่แหละ แค่นี้ก็พอมั้ง แค่นี้ก็พอละ ลองกด start ดู อะไรออกมาบ้าง จากนั้น ลอง Ctrl Shift P MCP มาละรันละ เราจะรันแล้วนะครับ จากนั้นผมจะลองไปเช็คที่ Docker นะครับ ชื่อว่าอะไร อ๋อ นี่ไงครับ MCP time เนี่ยครับ รันเรียบร้อยแล้ว เราจะปิดแล้วลองเราจะตั้งคำถามดูครับ ว่า มันจะตอบได้ไหม ไม่รู้มันจะ ใช้แบบนี้หรือเปล่านะ What time is it ลองถาม Thailand ก็พอ บอกให้เรารันอีก ทำไมไม่เห็นวะ ถูกแล้วนะ อ๋อ ใช่ไหม เดี๋ยวผมลองถามมันอีกรอบนะครับ โอเค ได้แล้วครับ ก็ได้เวลาออกมาแล้วครับ ก็เป็นเวลา 18:16 นาที 56 วินาทีนะครับ UTC +7 นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง สำหรับ VS Code นะครับ ที่ต่อเข้ากับ MCP ที่เป็น Get Time นะครับ ก็มีอีกหลายตัวอย่างเลยครับ ก็คือมันมี MCP Server อีกเยอะแยะเลยครับ ที่จะต้อง มาลองกันนะครับ เดี๋ยวจะหาสักอันที่ เอามาทำนะครับ ก็ มันต้องมา add contact ก่อนนะครับ สรุปว่าสามารถใช้งานได้นะครับ Run input ก็เป็นอันนี้ครับ แล้วก็ได้ output ออกมาครับ วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ เกี่ยวกับ MCP เนี่ยแหละครับ ช่วยกด ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ